ครับกับสวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟของเหรียญ Luna Classic เช่นเคยนะครับครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้กับช่องคริปโตหมุนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับครับอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับก็ราคาของเหรียญ Luna นะครับปัจจุบันก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด นะครับตรงนี้นะครับราคาก็ drop ลงมานะครับจากที่กราฟนะครับขึ้นไปที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับตรงนี้นะครับก็ไม่สามารถปิดเหนือเส้นสีน้ำเงินนี้ได้นะครับก็ทำให้กราฟ drop ลงมานะครับก็ในส่วนนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์ในส่วนของเทรนขาขึ้นและขาลงเหมือนเดิมนะครับก็ในส่วนของแนวรับแนวต้านตอนนี้นะครับกราฟ Luna Classic นะครับก็ลงมานะครับลงมาเช็คที่แนวรับนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปด นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแนวรับนะครับแนวรับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ในส่วนของเทรนขาขึ้นกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์ในส่วนของเทรนขาลงนะครับก็ในส่วนของเทรนขาขึ้นนะครับกราฟมีโอกาสนะครับที่จะทำเทรนขึ้นใหม่นะครับถ้าเกิดกราฟไม่ทะลุเส้นสีน้ำเงินนี้นะครับลงไปได้นะครับก็จะมีโอกาสกลับขึ้นไปใหม่นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับโอเคนะครับในส่วนนี้นะครับถ้าเกิดนะครับกราฟทำเทรนนะครับและเกิดทะลุเส้นสีขาวนี้ไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นเส้นสีสีแดงแล้วกันนะครับเส้นนี้นะครับเส้นสีแดงนะครับก็เกิดทะลุขึ้นไปได้นะครับตรงนี้นะครับกราฟก็จะทำเทรนนะครับมาที่เส้นสีน้ำเงินนะครับไต่ราคาไปเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้นะครับกราฟก็จะวิ่งตามเส้นสีน้ำเงินเลยนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของเทรนขาขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับในส่วนของคลิปวิดีโอล่าสุดนะครับที่ผมได้ทำการอัปเดตไปนะครับผมก็ได้ทำการเตือนเพื่อนๆนะครับขอให้ระมัดระวังนะครับในการเทรดด้วยนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะกราฟนะครับห่างเส้นเทรนเกินไปนะครับเส้นเทรนคือเส้นไหนนะครับเส้นนี้นะครับเส้นสีน้ำเงินนี้นะครับก็ถ้าเกิดมีการห่างมากๆนะครับกราฟจะวิ่งหาเส้นหาเทรนนะครับตรงนี้นะครับกราฟจะวิ่งมาเช็คที่เส้นนี้นะครับเส้นสีน้ำเงินนะครับเส้นเส้นนี้นะครับในจุดนี้นะครับก็ไม่รู้ว่ากราฟจะมาตอนไหนนะครับแต่ก็ขอให้กราฟขึ้นไปก่อนนะครับตรงนี้นะครับก็จุดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเทรนขาขึ้นนะครับในรูปแบบของกราฟก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในส่วนของเทรนขาลงนะครับ โอเคนะครับก็ในส่วนของเทรนขาลงนะครับสำหรับกราฟนะครับ ก็ถ้าเกิดทะลุเส้นแนวสีน้ำเงินนี้ลงมาได้นะครับและสามารถทะลุแนวรับตรงนี้ได้นะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปด นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่อันตรายพอสมควรนะครับ ก็ถ้ากราฟเกิดทะลุลงมาได้นะครับในรูปแบบของ pattern ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนนี้กราฟก็จะวิ่งหาเส้นเทรนเหมือนเดิมนะครับเส้นนี้นะครับ ก็เป็นเส้นที่ทำให้เรารู้นะครับว่าแท่งเทียนนะครับของกราฟนะครับก็ต้องวิ่งมาหาที่เส้นเทรนนี้นะครับก็เป็นในส่วนของจิตวิทยานะครับการลงทุนของนักลงทุนรายใหญ่นะครับเราก็มาวิเคราะห์กันนะครับก็ในส่วนนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนนะครับก็เป็นเพียงการวิเคราะห์อัปเดตในส่วนของกราฟนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สำหรับในส่วนของเทรนขาลงนะครับก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดมีอัปเดตกราฟใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาลงชุมชนให้เพื่อนๆอย่างรวดเร็วนะครับผมก็ถ้าเกิดมีอัปเดตในส่วนของกราฟชนจุดแนวต้านยังจุดไหนต่อนะครับ ผมก็จะทำเป็นรูปภาพนะครับลงชุมชนให้เพื่อนๆนะครับผม ก็สำหรับถ้าวิเคราะห์นะครับตามช่องนะครับตอนนี้นะครับกราฟก็ดูเหมือนจะลงมานะครับมาเช็คที่แนวรับอีกครั้งนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นะครับตรงนี้นะครับ แต่อาจจะไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดแปด นะครับตรงนี้นะครับก็อาจจะลงมาประมาณประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำเทรนนะครับค่อยๆทำเทรนขึ้นไปใหม่นะครับตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดกราฟเกิดทำเทรนขึ้นมาเหนือเส้นสีแดงนี้ได้นะครับก็จะเป็นผลดีนะครับในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็ตรงนี้เราก็มาติดตามกันต่อไปนะครับ ว่ากราฟนะครับจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ก็ขอให้นะครับกราฟขึ้นไปด้านบนดีกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับจะมีประมาณนี้นะครับในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวมีอัปเดตยังไงนะครับเดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาอัปเดตให้อีกครั้งนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอต่อไปนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้คริปโตมูลขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ